สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักค่ะ วันนี้แม่ปานจะพามาดูต้นกุหลาบของแม่ปานนะคะ กำลังออกดอกค่ะ เห็นไหมคะ เต็มเลยค่ะ นี่เหมือนกันค่ะ แตกยอด ออกดอก เห็นไหมคะ นี่เหมือนกัน นี่เขาบานนานแล้วค่ะ จะโรยแล้ว แต่ก็ยังจะออกดอกอีกนะคะ เห็นไหมคะคุณผู้ชม เห็นไหมคะ เต็มเลยค่ะ นี่ค่ะ ฝนจะมาค่ะ ฟ้าร้อง ลมด้วยค่ะ เห็นไหมคะ จะพามาบำรุง ใส่ปุ๋ยนะคะ บ้านสีทิศก็เริ่มจะโรยแล้วค่ะ อันนี้น้องหมามาโดน คอหักเลยค่ะ เขาชอบมายุ่งกับต้นไม้ ภูฉลูก็เขียวงามมากเลยค่ะ แก้วสารพัดนึกก็แตกกอใหญ่มากเลยค่ะ งามจริงๆเลยค่ะ ใบมันจะ หรือสีผสมก็สวยมากค่ะ เห็นไหมคะคุณผู้ชม สีสดสวยมากเลยค่ะ ลมแรงมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปทำปุ๋ยกันเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมก็มี3อย่างนี้นะคะ น้ำซาวข้าวก็ประมาณ3 ลิตรนะคะ แม่ปานได้มาเก็บวันละนิดวันละหน่อยนะคะ ก็ได้มาเอง แล้วก็ผงชูรสค่ะ โมโนโซเดียมบูตาเมตนะคะ บำรุงรากค่ะ ทำให้พืชผักของเราเขียวงามนะคะ นี่ค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังค่ะ ก็มีวิตามิน B3 B5 B6 B12 นะคะ ทำให้ลำต้นแข็งแรง ให้ใบสดชื่นนะคะ เขียวงามค่ะ เดี๋ยวแม่ปานก็จะใส่1ฝานะคะ น้ำซาวข้าวนี้เขาก็ต้านทานโรคนะคะ ทำไม่ให้ใบเหลืองใบหงิกนะคะ ใส่1ฝาเลยค่ะ ผงชูรสแม่ปานก็จะใส่ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ไปเลย 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ฟ้าร้องดังมากเลยค่ะ แล้วเราก็คนนะคะ แม่ปานก็จะใส่กับน้ำ 10 ลิตรนะคะ บัวรดน้ำ เทเลยนะคะ เทใส่บัวรดน้ำเลยค่ะ เทไม่หมดนะคะ เดี๋ยวเราไปรดเลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็รดต้นกุหลาบของเราเลยนะคะ รดเลย รดต้นชวนชมเราด้วยนะคะ ค่ะ แล้วเราก็มารดต้นฤาษีผสมของเรานะคะ แล้วก็พลูฉลูนะคะ แก้วสารพัดนึกค่ะ รดเลย รดให้ชุ่มๆเลยนะคะ รดบอนสีแล้วด้วยค่ะ ค่ะ คลิปนี้ดีมีประโยชน์คุณผู้ชมชอบช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แม่ผักบุ้ง Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ